สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ฟังคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วก็มาดูวิธีการทำสูตรเด่นล่างนะคะ อาจารย์จะทำสูตรนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกของอาจารย์ได้ชมกันก่อนนอนคืนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรสั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็มาระยะสั้นๆด้วยนะคะ เราลองมาดูสิคะว่างวดนี้นะคะ มันจะไปต่อไหม เราเริ่มดูตั้งแต่งวดที่ออก82เลยนะคะหวยออก82นะคะ82เราก็จะ เอาตั้งแต่หวยที่ออก761มาทำนะคะ82ตรงนี้นะคะ82เลขล่างนะคะ82เราก็ทำย้อนไปอีกหนึ่งงวดเราจะเอาตรง761มาทำนะคะ761ก็เอา761นะคะ มาวางเลยเราจะใช้หลักหน่วยกับหลักร้อยนะคะเป็นสูตรที่1กับสูตรที่2มีทั้งหมด2สูตรทำควบคู่กันไปเลยทีเดียวเลยนะคะ งวดแรกนะคะก็เอา761ก็เอาเลข1ที่เป็นหลักหน่วยมาวางเลยนะคะแล้วก็บวกกับ1คงที่นะคะได้2แล้วก็เอาหลักร้อยที่เป็นเลข7มาวางบวกกับ1เป็น8 8บวก1เป็น9นะคะก็จะได้เป็น ตัวเด่น7 8 9นะคะในสูตรที่2จับคู่กันได้ทั้งหมด6ชุดนะคะมี17 18 19 27 28 29นะคะชอบตัวไหนก็กลับตัวด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่เพียงสูตรเด่นนะคะสูตรเด่นแบบไม่ปักหลักนะคะ งวดแรกก็ออกมาที่82ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ ชุดนี้นะคะชุด28นี้ออก82ก็มาที่ตัวกลับนะคะ82เป็นงวดที่1นะคะต่อมาเราก็มาดูงวดที่2เลยนะคะ งวดที่2อยู่คนละฝั่งกันนะคะแล้วก็ ลองดู อาจารย์ ทำมาให้ดูแบบระยะสั้นๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นพอออกเป็น82แล้วรางวัลที่1ก็จะเลขท้าย3ตัวก็จะเป็น258นะคะ258เราก็เอา258มาตั้ง เอา8ที่เป็นหลักหน่วยมาวางบวกกับ1คงที่เป็น9นะคะแล้วก็ชุดที่2ในสูตรที่2ก็เอาหลักร้อยมาวางแล้วก็บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะคะเราก็จะได้6ชุดจะมี82 83 84 92 93 94นะคะ ในงวดที่2นี้หวยก็ออกไปที่83นะคะก็จะมาเข้าชุดนี้นะคะเป็นชุดตรง เป็นตัวตรงงวดแรกนะคะงวดที่1นั้นจะเป็นตัวกลับนะคะกลับแล้วก็มาตรงต่อมาดูงวดที่3ค่ะ งวดที่3เราก็ลองเอา235นะคะที่ออกเลขท้ายรางวัลที่1มาวางเราจะใช้หลักหน่วยที่เป็นเลข5ยกมาตั้งบวกกับ1เป็น6นะคะเราก็เอาหลักร้อยของ235ก็คือเลข2มาวาง2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะคะแล้วก็จับ6คู่ชุดก็เป็น52 53 54 62 63 64นะคะ งวดนี้หวยก็ออกมาที่นะคะ36นะคะ36 36ฝั่งทางนี้ก็ได้เลข6นะคะที่เป็น36อันนี้ก็เป็นเลข3นะคะ36ก็เป็นชุด กลับนะคะ เข้าที่ตัวนี้นะคะชุดกลับ36 36ตอนแรกก็กลับแล้วก็ตรงนะคะ แล้วก็มากลับนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่4นะคะที่เป็นงวดที่แล้วนะคะสูตรนี้เป็นระยะสั้นๆอาจารย์ลองวางให้ชมดูนะคะเผื่อใครจะชอบสูตรลักษณะเพิ่งจะ มาแบบนี้นะคะเผื่อจะมาต่อนะคะเพราะเพิ่งจะเข้ามานะคะ ตรง งวดที่ออก ดูที่ออก36นะคะ36หวยก็ออกข้างบนคือ068นะคะ068เราก็เอา068มาวางก็เอา8ที่เป็นหลักหน่วยมาตั้งนะคะ8ที่เป็นหลักหน่วยมาตั้ง แล้วก็8บวก1เป็น9นะคะ8บวก1เป็น9แล้วก็เอาหลักร้อยที่เป็นเลข0มาวาง0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2นะคะเราก็จับได้เป็น6ชุดก็มี6 8 0 8 1 8 2 9 0 9 1แล้วก็92นะคะเป็น92หวยก็ออกมาที่92 92 92แล้วเราก็เอางวดปัจจุบันนะคะที่ออก92รางวัลที่1ก็ ลงท้ายด้วย159มาตั้งนะคะ159มาตั้ง ดูสิคะว่ามันจะไปต่อไหมนะคะก็น่าลุ้นอยู่นะเผื่อใครจะชอบแบบนี้นะคะ เลขล่างงวดนี้ก็คงจะหลากหลายตัวเลขอยู่นะคะประมาณน่าจะสัก 3-4 ชุดนะคะที่น่าสนใจนะคะแต่ละชุดเราก็ลองต้องเลือกนะคะของแต่ละสูตรนะคะสูตรหนึ่งเราอาจจะเลือกออกไปแค่ชุดเดียวนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าเลขมันจะมาในสูตรไหนนะคะแล้วก็สูตรแบบไหนด้วยนะคะ เราก็เอาหลักหน่วยบนนะคะที่เป็นเลข9มาวาง9บวก1เป็น10นะคะก็ใส่0ไว้หลักร้อยที่เป็นเลข1นะคะยกมาวาง1บวก1ได้2 2บวก1เป็น3นะคะเราก็จะจับได้6ชุดก็มี 91 92 93 01 02 03นะคะก็จะมี6ชุดนี้นะคะรอผลอยู่นะคะว่าวันที่1กุมภาพันธ์ 2565 นี้จะมาในเลขไหนนะคะ ก็ลองมาดูนะคะเลขคงที่จะมี ประมาณ2ชุดนะคะจะมี เลขนะคะมี5789ก็มีชุดหนึ่งนะคะมี3789นะคะลองดูนะคะ จะมาประมาณสัก10กว่างวดนะคะ15งวดติดนะคะลองดูถ้าตัวไหนที่มีเลขติดที่เป็นเลขคงที่ก็อาจจะเลือกแบบนั้นก็ได้นะคะหรืออาจจะไปเลือกในเลขแต้มนะคะ หรือใครจะดูที่หลัก10ล่างนะคะว่าได้เลขอะไรนะคะหรืออาจจะไม่ต้องดูเลขไหนเลยนะคะเพราะว่าทุกสูตรก็ย่อมมีเข้าแล้วก็มีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะอาจจะดูในชุดที่เขียนออกมาแบบนี้เลยนะคะว่าที่เป็น91 92 93 01 02 03แบบนี้นะคะว่าเราชอบลักษณะเป็นตัวไหนนะคะแต่ถ้าเกิด6ชุดนี้ถ้าอาจารย์จะชอบนะคะก็ชอบน่าจะเป็นนะคะ ก็ลองมาก็คือ0102นี่แต่ถ้าชอบก็มีความเป็นไปได้นะคะเคยออก39นะคะงวดนี้อาจจะเป็น93 9339นี่ก็อาจจะมาได้เพราะว่างวดที่แล้วออก92งวดนี้อาจจะเป็น93มันเคยออก82ใช่ไหมคะ82แล้วก็อาจออก83แบบนี้นะคะบางงวดก็ออก83แล้วก็ออก38นะอาจจะมีติดเลขเก่ามาสักตัวหนึ่งนะคะหรืออาจจะติดเป็นเลข2นะคะอาจจะเป็น02 92ไปแล้วก็อาจจะเป็น29นะคะ ตัวไหนก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะก็ลองเลือกดูนะคะเอาที่ชอบและเอาที่ใช่นะคะถ้าไม่ชอบก็แค่มองผ่านๆไปนะคะดูความแปลกของตัวเลขว่านี่มันก็เข้ามา ประมาณ4งวดแล้วนะคะ4งวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5นะคะ ไม่ในหลัก10ล่างนะคะที่อาจารย์วางไว้ให้ในหลัก10โดยตรงของหลัก10ล่างก็จะมีตัวเด่นที่918นะคะ918ก็ลองดูนะคะนี่มีเลข9จาก9อะไรถ้าเป็นเลข1จะ1อะไรอย่างนี้นะคะก็ลองเลือกดู แล้วก็มีหลัก10นะคะมีอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้ชมนะคะจะนอกเหนือจาก819นะคะก็จะมีอีก1ตัวเลขเลยนะคะ มาหลายงวดเลยนะคะเป็นระยะยาว จับชนดูแล้วก็มาทุกงวดเลยด้วยแล้วไม่ทราบว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าแล้วได้เลขตัวเดียวนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจารย์จะลงให้ชมนะคะ ก็ต้องเลือกเป็นสูตรๆไปนะคะแล้วก็ชอบเป็นสูตรๆนะคะสูตรหนึ่งอาจจะดึงมาแค่สักชุดหนึ่งนะคะลองเลือกตามดวงนะคะว่าในทั้งหมด6ชุดนี้นะคะจะชอบชุดไหนบ้างไหมนะคะ ถ้าเกิดเราแต้มขึ้นมาก็อาจจะเป็นตัวเด่นไปได้นะอาจจะเป็น9339นี้ชอบไหมคะหรืออาจจะเป็น0330นะคะเลขแปลกๆนะคะ ยังไม่ค่อยเคยได้มานะคะตัว0330อาจจะมาในงวดนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีเลขวิ่งนะคะสำหรับวิ่งระยะยาวงวดนี้ก็เป็นเลข1นะคะเลข1ก็เป็นระยะยาว วิ่งมาหลายงวดนะคะอาจารย์ก็ลงไปให้ดูแล้วนะคะอาจจะดูเป็น0110หรือก็1991อะไรทำนองแบบนี้นะคะ หลากหลายมุมมองนะคะหลากหลายมุมมองเพราะว่ามันก็มีหลากหลายสูตรนะคะไม่ใช่มีสูตรเพียงแค่สูตร2สูตรเท่านั้นมีหลายสูตรมากๆนะคะที่เข้ามาในงวดที่แล้วนะคะของเลข92นะคะสูตรนี้ก็ถือว่า ก็สวยอยู่นะคะแล้วทำง่ายๆด้วยนะคะอาจารย์ก็ฝากนะคะเป็นสูตร2สูตรนะคะเป็นสูตรเด่นล่างนะคะแล้วก็จับคู่ชุดกันเข้ามาด้วยนะคะไม่มีที่แบบว่ามาในที่ตัวชนนะคะหมายถึงว่า ชนตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ออกอย่างนี้นะคะมาตัวชนอันนี้จะมา สูตรละ1ตัวเลยนะคะสูตรละ1ตัวนะคะระยะสั้นๆนะคะเพื่อจะมีใครชอบนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้เน้นนะคะก็ชอบชุดไหนก็กลับตัวด้วยนะคะ ตรงนี้เผื่อใครสงสัยว่าคืออะไรนะคะอาจารย์ก็มีหลัก10นะคะมีทั้งหมดนะดูสิคะ3สูตรนะคะมี012 7805แล้วก็0135นี่ตรงนี้ก็เป็นหลัก10ที่เข้าดีเหมือนกันนะคะจะสังเกตว่าก็ชนที่0ก็มีนะคะถ้าเผื่อสูตรนี้หลุดนะก็อาจจะมี5หรืออะไรนะคะแต่ที่เราได้ไปตอนหลัก10โดยตรงอันนั้นมันหลายหลายตัวนะคะแบบ6หลักแบบ5หลักชนกันนะคะ แต่ละ อย่างก็ไม่เหมือนกันนะคะค่อยๆพิจารณาดูเราเอาที่ชอบที่ใช่เลขไหนที่ตรงใจเรานะคะอันไหนไม่ตรงใจเราก็แค่มองผ่านๆไปนะคะอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะคะการเสี่ยงโชคนะคะ เผื่อจะชอบตัวไหนก็ไปจับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะสักใบสองใบนะคะเอาไว้ลุ้นค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะออกไปหา จับลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคะถ้าไปช้านะคะ FC แย่งอาจารย์ไปหมดเลยนะคะ เลขอะไรอาจารย์ก็ยังไม่ทราบเลยจะฟันธงเป็นเลขอะไรดีนะคะสวยทุกชุดเลยนะคะ ทุกสูตรเลยด้วยนะคะแล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ฝากสูตรเด่นล่าง2สูตรนี้ไว้นะคะอาจจะมา หลากหลายงวดแล้วก็ 3-4 งวดนะคะเป็นเลขสั้นๆง่ายๆนะคะไม่แน่นะคะอาจจะโดนใจใครบางคนนะ อาจารย์ก็จะ ให้ชมประมาณขณะนี้นะคะไปปิดที่ตรง งวดแรกเลยค่ะที่สูตรเริ่มเข้ามานะคะตรงนี้เลยนะคะ อาจารย์ปิดเอาไว้นะคะข้างบนก็มีอะไรแปลกๆนะคะยังไม่ให้ชมนะคะเดี๋ยวจะงงนะคะดูเฉพาะสูตร ของเด่นล่างนะคะเด่นล่างมี2สูตรนี้นะคะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์65นะคะว่าจะมาไหมนะคะในงวดที่เราจะใช้จริงงวดนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ชมไปดูไปแล้วก็ช่วยอาจารย์วิเคราะห์ด้วยนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ